สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลโรงพยาบาลแม่สอดให้การต้อนรับผู้อำนวยการคนใหม่ เทศบาลนครแม่สอดเปิดให้ผู้สูงอายุและผู้พิการลงทะเบียนที่ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2558 จังหวัดตากจัดประชุมคณะกรรมการปราบปรามการค้ามนุษย์ครั้งที่ 1 ประจำปี 2559 เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลโรงพยาบาลแม่สอดให้การต้อนรับท่านผู้อำนวยการคนใหม่ค่ะ ที่โรงพยาบาลแม่สอดนายแพทย์ธวัชชัยเศรษฐสุพนา รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์นายแพทย์สมยศกรินทราทันรองผู้อำนวยการด้านการพัฒนาระบบบริการสุขภาพนายแพทย์วิทยาสวัสดิ์วุฒิพงศ์รองผู้อำนวยการด้านปฐมภูมินายชำนาญซาโปร่งรองผู้อำนวยการด้านการบริหารพร้อมคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดและดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดร่วมให้การต้อนรับนายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดคนใหม่ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดซึ่งนายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ตำแหน่งเดิมคือเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกและได้เดินทางมารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดในวันนี้โดยนายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ได้พบผู้บริหารโรงพยาบาลนายกเทศมนตรีนครแม่สอดเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดและได้มอบนโยบายในการทำงานและให้คำมั่นว่าจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวแม่สอดและอำเภอใกล้เคียง เทศบาลนครแม่สอด เปิดให้ผู้สูงอายุและผู้พิการที่ยังไม่เคยลงทะเบียน ได้เริ่มมาลงทะเบียนในวันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2558 ค่ะ ที่บริเวณหน้าห้องสวัสดิการสังคม สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด เจ้าหน้าที่กองงานสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอด โดยนางสาวกัญจนัทหริรักษ์ ผู้อำนวยการกองงานสวัสดิการสังคม นำเจ้าหน้าที่กองงานสวัสดิการ การเปิดให้ประชาชนทั้งผู้สูงอายุและผู้พิการ ลงทะเบียนประจำปีงบประมาณ 2559 หลังได้รับคำสั่งจากคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด โดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ให้ทำการลงทะเบียนผู้สูงอายุและผู้พิการที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน โดยเปิดให้ผู้สูงอายุและผู้พิการเดินทางมาลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2558 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.โดยคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต้องมีสัญชาติไทยมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป โดยเป็นผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2497 ในกรณีที่ในทะเบียนราษฎรไม่ปรากฏวันที่เดือนเกิด ให้ถือว่าบุคคลนั้นเกิดในวันที่ 1 มกราคมของปีนั้น ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใด จากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แก่ ผู้รับเงินบำนาญ ผู้รับเงินเบี้ยยังชีพ ตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทย ผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ที่ได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนรายได้ประจำ หรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่น ที่จัดให้เป็นประจำ ยกเว้นผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2548 ส่วนคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพคนพิการ มีสัญชาติไทย มีบัตรประจำตัวคนพิการตามกฎหมาย ว่าด้วยการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ ให้คนพิการที่มีคุณสมบัติดังกล่าว ข้างต้น ยื่นคำขอรับเงินเบี้ยยังชีพคนพิการด้วยตนเอง ณ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ตนเองมีชื่ออยู่ในทะเบียน ภายในเดือนพฤศจิกายน ในวัน เวลาและสถานที่ที่ทางเทศบาลกำหนด
คณะศรัทธาวัดชุมพลคีรี ร่วมสืบสานประเพณีทอดกฐินสามัคคี ประจำปี 2558 ค่ะ
คณะกรรมการวัดชุมพลคีรีและคณะศรัทธาวัดชุมพลคีรีร่วมกันสืบสานประเพณีจัดงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2558 ที่วัดชุมพลคีรีเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอด โดยมีกำหนดการวันที่ 1 พฤศจิกายน 2558 เวลา 8 นาฬิการวบรวมตั้งองค์กฐินณวัดชุมพลคีรีเวลา 9 นาฬิกาแห่ขบวนกฐินไปรอบเขตเทศบาลนครแม่สอดพร้อมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระภิกษุสงฆ์50 รูปเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรพร้อมคณะศรัทธาและในเวลา 13 นาฬิกาจึงจะเป็นพิธีทอดถวายองค์กฐินพิธีทางศาสนาซึ่งคณะกรรมการและคณะศรัทธาวัดชุมพลคีรีได้พร้อมใจกันจัดให้มีการทำบุญทอดกฐินสามัคคีขึ้นตามประเพณีที่ได้ยึดถือปฏิบัติกันมาเป็นประจำทุกๆปีจึงเป็นโอกาสดีที่ชาวพุทธศาสนิกชนจะได้ประกอบการบุญการกุศลเพื่อเป็นหลักฐานมั่นคงไว้ในพระพุทธศาสนาโดยทางวัดชุมพลคีรีเป็นวัดที่อยู่ในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอดทางวัดชุมพลคีรีได้ปรึกษาหารือกันมีฉันทามติให้มีงานทอดกฐินสามัคคีขึ้นเพื่อนำปัจจัยไปสมทบทุนในการก่อสร้างบูรณปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมเสนาสนะโบราณสถานที่ชำรุดทรุดโทรมและเสียหายทางวัดชุมพลคีรี ต่อไป กฐินตามศัพท์แปลว่าไม้สะดึงคือไม้แบบสำหรับขึงเพื่อตัดเย็บจีวรในทางพระวินัยใช้เป็นชื่อเรียกสังฆกรรมอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตแก่ภิกษุผู้จำพรรษาแล้วเพื่อแสดงออกซึ่งความสามัคคีของภิกษุได้จำพรรษาอยู่ร่วมกันผ้าที่สงฆ์ยกมอบให้แก่ภิกษุเรียกว่าผ้ากฐินหรือกฐินทุสสะ โดยสงฆ์ผู้ประกอบกฐินกรรม ต้องมีจำนวนภิกษุอย่างน้อย4 รูประยะเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ประกอบกฐินกรรมได้มีเพียง1 เดือนต่อจากสิ้นสุดการจำพรรษาเรียกว่าเขตกฐินนับตั้งแต่แรม1 ค่ำเดือน 11 ถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 12 โดยช่วงนี้ตามวัดต่างๆจึงทำพิธีดังกล่าวเพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวพุทธเอาไว้อีกทั้งเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบต่อไป
เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนเข้ากับรถบรรทุกมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1 รายค่ะ
ร้อยตำรวจโทอำพลปัญญาใสพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สอดได้รับแจ้ง มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถบรรทุก6ล้อจึงได้นำกำลังตำรวจสายตรวจตำบลมหาวันและหน่วยกู้ชีพมหาวันเข้าช่วยเหลือนายพนุวัฒน์ปู่ลมดีอายุ 20 ปีอยู่บ้านเลขที่ 183 หมู่ 3 ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอดจังหวัดตากผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda CBR 150 สีแดงดำหมายเลขทะเบียน 1 กไก่ขไข่ 4412 ตากนอนอยู่กลางถนนมีอาการสาหัสหายใจโรยรินหน่วยกู้ชีพต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลแม่สอดอย่างเร่งด่วนจากการสอบสวนทราบว่านายสายันปัญญาใสอายุ 46 ปีผู้ขับขี่รถบรรทุก6ล้อยี่ห้ออีซูซุสีฟ้าหมายเลขทะเบียน 82-8378 กำแพงเพชรหลังจากขับจากส่งมันสำปะหลังที่อำเภอแม่สอดแล้วมุ่งกลับบ้านในอำเภอพบพระพอมาถึงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 26 ถนนสายแม่สอดถึงอุ้มผางใกล้ทางเข้าน้ำตกธารารักษ์หมู่ 6 บ้านเจดีโคะตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้มีรถจักรยานยนต์ขับมาด้วยความเร็วสูงวิ่งแหกโค้งข้ามฝั่งถนนมาชนรถของตนอย่างจังจึงทำให้ ตัวนายอนุวัฒน์กระเด็นไปไกลกว่า 50 เมตรตนจึงรีบโทรแจ้งเหตุ 1669 เพื่อขอความช่วยเหลือจากการสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์รถจักรยานยนต์ของนายอนุวัฒน์ขับมาอย่างไวแล้วคนขับควบคุมรถไม่อยู่ขับเสียหลักแหกโค้งไปชนรถบรรทุก6ล้ออย่างจังทำให้นายอนุวัฒน์ได้รับบาดเจ็บสาหัสและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอดในเวลาต่อมา
จังหวัดตากจัดประชุมคณะกรรมการปราบปรามการค้ามนุษย์ครั้งที่ 1 ประจำปี 2559 ค่ะ
ที่ห้องประชุมสายประทีปศาลากลางจังหวัดตาก นายวสันต์ชำนาญจุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดตากครั้งที่ 1 ประจำปี 2559 เพื่อกำหนดวางแผนการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งนี้จังหวัดตากซึ่งเป็นจังหวัดนำร่องในการผลักดันเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษมีการเจริญเติบโตในภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมอย่างรวดเร็วจึงต้องใช้แรงงานจำนวนมากเช่นกันซึ่งพบว่าบุคคลที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์มากที่สุดได้แก่แรงงานต่างด้าวและบุคคลไร้สัญชาติซึ่งบุคคลที่เข้ามาใช้แรงงานในพื้นที่ที่ขาดความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องสิทธิของตนเอง จึงมีความเสี่ยงของการตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ได้มากที่สุด รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวว่า รัฐบาลได้กำหนดนโยบาย และประกาศให้เรื่องการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ถือเป็นวาระแห่งชาติ ที่ทุกฝ่ายจะต้องดำเนินการร่วมกันอย่างจริงจัง เพื่อแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ในกลุ่มสตรีและเด็ก ปัญหาการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ และแรงงานต่างด้าวสำหรับจังหวัดตากได้มีแนวทางในการปฏิบัติงานดำเนินการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ให้บังเกิดผลเป็นรูปธรรม โดยมีมาตรการสำคัญหลายด้าน ยึดถือการปฏิบัติแบบบูรณาการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ที่มีความเสี่ยงในการตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ในหลายรูปแบบ อาทิ การบังคับค้าประเวณี การใช้แรงงานเด็ก และการบังคับขอทาน โดยเป็นการขับเคลื่อนนโยบายและมาตรการในการป้องกัน และการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์อย่างเร่งด่วน
หมดเวลาของการรายงานข่าวกันแล้วนะคะในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดดิฉันนางสาววรภาพลุตันขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ